ตอนน้ำลายไปไหนลูก แม่เอาผ้าไปซักก่อน แหมหนูไปกดดูอะไร
เพิ่งสร้าง
เฮ้ย สั่งไม่ไปไหนหรอก
อุ้ย พังเบิด พัง
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะเขาตัวไหนสู้สปอร์เครื่องมา ค่ะ
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ใช่บูบานไหมคะ โอ้ไม่ใช่ไลออนเหรอคะ หาอะไรคะ เอวอะไรไม่มีเอว มานอนลงมาลงมา โอเคโอเค ไปสอนพ่อไป
เอ้ย
สอนพ่อไปสอนพ่อเปิด อ๋อมันสั่นนะ จิ้มไม่จิ้ม
เออจิ้มเนาะเออ
ไปหาแชทหาผู้สาว อ่ะ
ผู้สาวเขาหลายเด้ผู้สาวเขา
แบตเบิด แบตเบิดด้วย ตายแล้วลูกเบิ่งมาเก็บไว้ จ้ะ
อ้าย ลูกจับบ่ได้ ลูกเอาลูกเอาลูกเอา
มามา
เอากินนมกินนม
อืมคุณค่ะ มามากินนมมา มามา แก้มมามามาแก้มไปแล้วเออ ยาแม่พ่อเก็บของเลยลูกอย่าลืมไรแม่เขาลง
โอ้ยอ่อน พาลูกมานี่เนาะ
บัว แม่ มา นอนเร็ว มา
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ
มาเร็วมา
ที่รับชมอยู่ตอนนี้
มานอนมา น่ะมัน มันหลามา
สวัสดีครับ เจ็ดแสน user ครับ
นี่อ่ะ มา ไอ้ห้องละ
วันนี้เขากลายเป็นไอ้หนุ่มเสื้อแดงฮะ
แล้วที่ไงแข่งเรือ
ก่อนหน้านี้เป็นไอ้หนุ่มเสื้อเหลือง
มา มาแล้วมา
เดินเก่งแล้วฮะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะ เอ่อ เดือนที่แล้วนะไลฟ์สดแทบทุกวันเลยครับน้องบัวบาน
มาลูกมาเอามา
เฮ้ย
โอ้ยน้องผู้ใดเอาสุดว่ะโอ้ย ไปฝุ่นฝุ่นจังถือ
นอนนอนกับบัวบาน พอดีมี เอฟ ซี หลายท่านครับโทรมาบอกว่าอยากดูไลฟ์สดน้องบัวบาน ผมก็บอกว่า อ๋อไปดูได้ในช่อง Elephant Thailand เลยครับ อ่า ท่านก็บอกว่าไม่ใช่
ครับก่อนสวัสดีครับก่อน
บัวบานบัวบานคนนะครับ
สวัสดีครับก่อน
อืมเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
ขอบคุณหมอน เอฟ ซี ก่อนหมอนตุ๊กตายักษ์
เฮ็ดหยัง
เอฟ ซี นะ
อืม มักแฮง
มันเกิดอะไร
ของฟรีนี่มักแฮง
สวัสดีครับก่อน ครับผมสวัสดีครับเอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
อ่านอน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 พอแล้วพอแล้วบ่ต้องไปไสแล้ว
ครับ อันไม่ให้ไม่ให้อันนี้ไม่ให้อ่ะ
อ่ากินนมกินนม
อันนี้กิน โอ้ย เตา เชิดโฉ
เอ้าคือดำเถอะลูก
มาสีแดง อย่าอย่า แต่นี่ใส่หยิบหยิบแล้ววิ่งนี่อย่าขอร้อง
อืมอืม
อุ้ย
โอ้ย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 ตีกันนะแม่ละ
นะ
ไปไสล่ะลูก
หยุดเลยนะ หยุดเลยนะ
ปิดเทอมเดือนพฤศจิกาครับผม
หยุดเลยนะ
แม่นบ่อ่อน
แมนสิบสี่ไปเลยจ้ะ
สิบสี่พฤศจิกา
หยุดเลยนะ
ดำคือพ่อว้า ดำคือพ่อกันนะ
แมน
ดำเหมือนแม่นะครับ
ของแม่ ขอ
มาจุกให้ดูกัน
แม่ขอ
สต็อปหยุดเลย
แม่ขอ ของแม่
อืม
มาให้แม่มา
รัก รักเหมือนลูกหลานเลย
มาเร็ว
นานๆนะครับ จะได้ไลฟ์สดน้อง
มานี่
เสกน้อย หน้ามันเสกไหม
เอา
เว้ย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 เป็นบ่าวแล้วครับ เผลอแป๊บเดียวครับ โตเป็นหนุ่มแล้วดูอ่ะ การแต่งตัว โอ้โห เด้อผู้นำแฟชั่นนะ จังหน่อยก็มีผู้สาวอยู่ข้างนี้ ไปใส่
ไปจะนั่งเรือ
หยุดลูกมันดึกแล้ว
ไปจะนั่งเรือบอกพ่อ
เยอะเยอะเยอะอ้วนอ้วนอ้วนอ่อนเบิ่ง นั่งคือผู้บ่าวเลยเด้
อืมไล่ไหลเยอะ
แต่ว่าผู้บ่าวอะไรน้ำลายไหลวะ
บอยไหลได้
เหมือนเสกอีลิยือมึงมึงอ่อนมึงทานังเขา เป็นบ่าวไว้ใช่ปะหยุดสต็อป โน่นอนนอนนอนไปนอนซะลูก
ไปนอน
ไปไปนอนไป
มาแม่แม่แล้วแม่อยากนอนเหรอ
เขาบอกว่าวันนี้ไม่มัดจุกเหรอ วันนี้ไม่ได้มัดจุกครับ
นะ
เอ้ยไปกิน
มันมีสีสัน แอะ
เฮ้ยดูดูดู
อย่านะอย่าอุ้ยลมตื่นเต้นนะ อย่า
ไปไปไปให้ลูกเรียนนั่นแหละ คนบ้านนี้หล่อหมดทุกคน
ไม่ได้ ไม่ได้ เอามาให้แม่มันสกปรก
หนาวครับช่วงนี้หนาวแล้ว ทั้งหนาวทั้งฝน
เฮ้ยเฮ้ย
หยอกแม่ละหยอกแม่ละ
เฮ้ย
เขาจะดีดกันน่ะ
เครียดเครียดเครียด
อืม
เครียดเครียด เครียดไหม
กรุงเทพเริ่มหนาวเมื่อเอื้อ เอื้อฟ้าละ
พอจำหรือเปล่า อย่าเฮ้ยอย่า
หยุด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 ลูกพ่อพ่อจะพอหยอกตะเลิดได้ดิ หยุดไปนอน ไปนอนลูกไปนอน
โอ้
ไปนอนลูกไปนอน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 พุ่น
ลงได้เลยวะ น่ะ มาเต้นหน่อยๆเต้นใหญ่เพราะเศร้าเธอน้องลูกนี่เนาะอ่ะ น้องแม่
อุ้ย
เกือบมุมเสา
ดื้อครับเด็ก เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งเลยบอ ชัยภูมิฝนตกลินจ้า นี่ครับ ไม่ได้ไลฟ์สดแป๊บเดียวนี่เดินได้แล้ว บางคนนะฮะบางท่านยังไม่รู้เลยว่าน้องบัวบานเนี่ยเดินได้แล้ว อันนี้เหลือแต่วิ่งเอา
ไม่ใช่ลูกบอลอันนั้นลูกโยนไม่ได้ มันไม่เด้งกับพื้นน้ำพุ
ก็คือน้องเขาจะโตมาพร้อมกับการ ทำ YouTube นะครับ พ่อก็ทำช่อง Elephant Thailand กับ พ่อเสือ ตั้งแต่เขาเล็กๆเลยฮะอยู่ในท้องเลย
ตั้งแต่ยังไม่ท้อง
เอาอีดีนะ เอา Elephant Thailand เนี่ยนะ
อืม
โอ้อันนั้นแสดงว่า แสดงว่าลูกเราคนที่สองหรือเปล่าอันนั้นนะ
เรามีลูกทุกช่วง
ไอ้หนุ่มเสื้อแดง
เฮ้ย
ก่อนหน้านี้เป็นไอ้หนุ่มเสื้อเหลือง
ไอ้หนุ่มผิวคล้ำ
นิวยอร์กโอ้ย อ่อนมาลูกไปเลยน้องเดิน
แค่ลูกพ่อไปเนาะ
เด็กซนคือเด็กฉลาดอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เจ็บบ่ฮะนี่
เกลียด อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมุมเขา
อุ้ย
สถานการณ์ตึงเครียด
ย่านย่านแม่ไปอันนั้นเด้อ
ไม่อยาก
ให้แม่ไปย่านเด้อนะ
หาย
อ่า
หาย
วายแม่แม่เอาไปแล้ววาย
หาย หาย หาย
เอามาให้เอามาให้
จะเอ๋ครับ นี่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  นี่ ตาสือเนาะ
ครูสิงห์ลาออกจากครูแล้วเหรอครับว่าลาลาออกแล้วครับ
แต่ อาตาแลนเต้นเต้น
บัวบานลูก จะไปหยอกไปหยอกลูกลูกอีกตกเลย
หมอปล่อยดอก
ปีหน้ากลับไทยจะไปดูตัวจริงอุ้ย นี่ถือหัวเจ้าของเลยแม่
โอ้ย แล้วเขียน
เครียดอีก
ปล่อย บอกอย่างปล่อย แน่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 ไม่ได้นะ
อุ้ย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 
พ่อจ้อยให้พ่อ
เป็นหยัง
งงตัว
เป็นหยังแล้วเจ็บเจ็บแต่ก็เศร้า
แตกแล้วเนาะ แอนตาซินบจายเลย
อืม เจ็บแล้วก็เศร้า
เอาบังเตือนไว้
หน้าวังทะลุท่วมถึงถนนยังครับผม ทำไมถึงลาออกจากครูคะ นี่แหละครับมาทำนี่นะฮะธุรกิจส่วนตัวครับผม อ้ายอ่อนอ่อน
ถอยค่ะ
สะอึกกินน้ำก่อนไหม
เขามันจะเป็นตั้งแต่เขาเด็กๆแล้วถ้าเขาหัวเราะ
อืม
หรืออะไรก็ตามที่เขาดีใจเกินอ่ะมันจะเป็นอาการนั้น
อืม
เมื่อกี้เขาหยอกไงก็เลยเป็น เดี๋ยวก็หาย
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเสื้อแดง
อุ้ย โอ้
อุ้ย
ก็ดื้อแท้
เมาบอกเมาบอก เขาบอกว่าอะไรอ้อนเขาบอกว่าสองขวัญโตมาสาวเต็มบ้านแน่คุณแม่เตรียมตัวได้เลยค่ะ นี่เตรียมเตรียมตัวคุณพ่อหรือคุณลูกครับ
แย่ออกจากบ้าน
<laughs>
ทั้งลูกเลยพ่อไปเลย
รู้เลยพ่อออกจากบ้านใช่ไหม
อุ้ย
อู้ อยากกอดบัวบานน้อย ดูครับต้องเราต้องสร้างอาณาจักรนะครับเพราะว่าน้องจะเอาหัวไปมุง
เขาชอบหมูไงกลางคืนชอบ
น้องเสือจะซื้อสิบล้อไหม อ๋อไม่ได้ซื้อเลยครับผมพูดไปอย่างนั้นแหละครับ
ไม่มีตังค์หรอก
ไม่มีตังค์ซื้อครับ ผุนผุนไปทางผุนลูกอุ้ยเกือบหงายท้อง
หนูจะดีใจเกินเหตุแล้วนะเกินไปแล้วนะ
อืม
เกินมาทางนี้มาทางนี้มานี่
เมื่อไหร่น้องเหนือจะมาหา
ปิดเทอม
ปิดเทอมครับผม
โอ้ย ทำไมคนดื้อจังอะ
มึนเลยมึนเลย อะไรนะ เดี๋ยวนี้ติดดูลุงพลแต่ก็แวบมาดูบัวบานตลอดขอบคุณมากๆครับผม
เอาใส่มือ เอ๋
ใช่เหรอพี่สิงห์บอกว่าหล่อกลัวนักเรียนไม่ตั้งใจใช่ครับผม
ไม่ตรงนั้นไม่ได้ลูกตรงนั้นไม่ได้ ตรงนั้นไม่ได้ ไม่ได้ลูก
น้องเหนือคือใคร คุณสิงห์ น้องเหนือนะฮะ ก็คือลูกชายนะครับผม เป็นลูกชายอีกคนหนึ่งของแก๊งเราครับ แต่เพียงแต่เขาในช่วงนั้นนะครับที่เขาเกิดมาเนี่ย เนี่ย ทางเรา อ่า ยังเป็นเด็กน้อยวัยรุ่นอยู่
วัยรุ่น
ครับ ยังเป็นวัยรุ่นยังไม่ได้เกิดมาในช่วงที่
เป็นวัยทำงาน
เขาเรียกว่าเราพร้อมนะฮะ เราไม่ได้วางแผนครอบครัว ในช่วงนั้นนะ ก็เป็นรักใสๆหัวใจว้าวุ่นอยู่นะครับ เป็นความรักใสๆครับ หัวใจว้าวุ่น ไม่ได้มีการวางแผนครอบครัวนะครับ นอกจากช่องแล้วทำงานอะไรครับ ก็ขายของออนไลน์ครับ คิดถึงบักเสก
นอนละ
บักเสกโดนบ่นอยู่ฮะ ผมบ่นให้เมื่อวานเนี่ยครับ
แหน่หัวโขกแตกเลยนะลูกมันไม่ใช่ตรงนี้นะลูก
เว้ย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 
ทำไมสู้จัง
ลูกใครเราก็รักหมด
เฮ้ย
เอาบ่เมื่อยน่ะ
โอ้
ไอ้ยา
น้ำตาลเยอะ
โบบานเมื่อยแล้วลูกพ่อแล้ว
กินน้ำตาลเยอะ ของหวาน
เขาบอกว่าโห เล่นพลังไม่ลดเลย
วันนี้กินของหวานเยอะแน่ๆเลย น่าจะได้กินอาหารที่มีรสชาติหวาน
ครูอ้อนทำงานเหนื่อย
เหนื่อยจริงๆเหนื่อย
เหนื่อยไหมอ่ะ เหนื่อยเหรอ ฮะ น่าจะเหนื่อยอยู่นะครับ จับปูใส่กระด้งฮะ
มันหนูไม่ได้หยุดเลยนะหนูพูดทั้งวันเลยนะ
ของผมนี่สอนมหนึ่งนะ
จนกว่าจะกลับบ้านหมดอะ
สอนมหนึ่งก็ ก็ยัง ยัง ยังเป็นเด็กอยู่นะฮะ ก็ ก็ถือว่าเหนื่อย แต่ว่าเราไม่ได้สอนทั้งวันเหมือน เหมือนแม่บ้านผมนะ แม่บ้านนี่ต้องเป็นครูประจำชั้นครับ ต้องจับปูใส่กระด้งทั้งวันนะ
ทุกวินาที
เออ เมี้ยนขี้เมี้ยนห้าง <laughs> เด็กอึเด็กอะไรก็ต้อง โอ้ยนะครูปฐมวัยนะครับ
เมื่อแต่เด็กโรงเรียนเขาดูแลตัวเองได้ดีไงไม่ต้องทำเลยเขาจะดูแลตัวเองได้
ครูอ้อนสอนเด็กอนุบาลครับ อนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง
สอนด้วยสาม
ไม่รู้มีแรงบันดาลใจอะไรครับ ไปเรียนครูปฐมวัยนะ
เรียนเพราะว่าเขาให้เรียน
แต่ว่าพอจบมาแล้วนะครับ เออ ก็ดีเหมือนกันนะ มีแม่บ้านเป็นครูปฐมวัยจะได้เลี้ยงลูก ที่ไหนได้ครับ ไม่ได้เลี้ยงเลยครับ อืม
เหนื่อยมั้ยเหรอเนาะ
ให้ป้าเลี้ยงครับ ป้าเป็นคนเลี้ยงครับ
แล้วเหนื่อยมาแล้วลูกใช่ไหม
หน้าที่ของผมกับแม่บ้านก็คือเอานอนตอนกลางคืน เอาไปส่งตอนเช้า
ทำไมอ่ะลูกโอ๊ยโยนโยนใส่ตรงนี้โยนตรงนี้
ดูเล่นน่ะแบบไม่เหนื่อยเลยฮะ แบบดื้อเหมือนพี่ชายเขาเลย
แสดงว่ากินของหวานเยอะอยู่วันนี้แน่
เหนื่อยมากครูปฐมวัยเหมือนกัน ใช่ครับ แต่เด็กก็น่ารัก มีครั้งหนึ่งนะ ผมไปนั่งดูเด็กปฐมวัยนะฮะ ก็ดีเหมือนกันครับ หลอกง่ายดี <laughs> พูดอะไรก็เชื่อนะฮะ พูด พูดอะไรก็อู้จริงเหรอคะ จริงแบบทำหน้าตาแบบจริงจังมากเลยครับ อืม
โอ้
โอ้โอ้โอ้เหยียบ ลูกเหยียบแม่ ลูกเหยียบแบบว่าให้หน้าเรียวๆลูก เหยียบ เหยียบซ้ายเหยียบขวานะลูก หน้า หน้าแม่ก็จะเรียวขึ้น อ่า เหยียบอีก เหยียบอีก
โอ้
อืม เหยียบอีกลูก เออ หน้าจะได้เรียวๆ เออ ลูกดีมาก หน้าแม่จะได้เรียว
ไปนอนกับพ่อเลยเหมือนไปนอนกับแม่ อู้
นี่ อื้อ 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 เขียดได้หน่อย เขียดได้หน่อย เจ็บไว้หน่อย
ขอก่อนขอ
เอาให้ลูก เอาให้ลูก เอาให้ลูก
ขอ ขอ ขอ
ฮะ โอ้โห นี่ผมเพิ่งรู้ว่ามีคนดู หนึ่งพัน คนแล้วนะ
อ่ะขอ ขอแม่ขอแม่
โอ้โหเยอะมากเลย เยอะมาก สุดยอดครับ
ให้แม่นอนบ้างเถอะแล้วแม่จะไปซักผ้าปูลูก มาเร็ว มานอนเร็ว บัว
ผู้บ่าวเนาะ ซ้อมเต้นเนาะ
แม่ขอร้อง
งานแข่งเรือมา ตอนแรกอยากได้ลูกชายเห็นตัวเล็ก ไม่อยากได้แล้ว
มานอนหนูพูดจริงๆนะตั้งแต่มีลูกมาหนูว่าช่วงเป็นเบบีเลี้ยงง่ายสุดหนู
เขาบอกว่าถ้าอยากหน้าเรียวให้ให้ไปหาหมอเกาหลี เอาเอามาให้พ่อเอามาให้พ่อมา
อ๋อ
เอามาให้พ่อแล้ว
อุ้ยอุ้ยเอ้ยดีไหม
เขาบอกว่าอย่าหายไปไหนนะ ครูเฟิร์นคิดถึง ไลออนน้อย เอ้า มีแต่คู่นำกันตัวนี้ มา มา มาเบิ่งกันนี่
หายแล้วตึ้ง
ทำไมมีคนใช้คำถาม เหมือนหาเรื่องจัง อย่าหายไปนะ แล้วเมื่อไหร่จะมีเพื่อนเล่นนะครับ อืม ผมก็วางแผนครอบครัวแล้วครับ คือเราจะมีลูกคนที่สองกันนะฮะ นี่อ่อนๆ วางแผนครอบครัวมา
อุ้ย
อ่า
เรียบร้อย เรียบร้อย
วางแผนครอบครัวมาประมาณกี่เดือนแล้ว
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนแล้วครับ ยังไม่ได้ลูกคนที่สองเลย ก็คืออยากจะให้แบบเขาหัวปีท้ายปีนะครับ เพราะว่าเราต้องการบุคลากรเพิ่มนะฮะ อีกสามคนครับ เราต้องเร่งผลิตครับ เพราะว่าแก่แล้ว เพราะว่าถ้าหัวปีท้ายปีนี่ก็ต้องใช้เวลาประมาณอย่างต่ำเลย ห้าถึงหก ปีครับ อีกสามคนนั้น
โอ้ยลูกสงสารเตา
นี่ก็ปล่อยมาเท่าไหร่นะเจ็ดเดือน
ไม่ถึง
เท่าไหร่นะห้าเดือน นี่ก็ปล่อยมาห้าเดือนแล้วนะท่านผู้ชม
ต้องไปหาคุณหมอก่อน
อะไรนะหาแม่พันธุ์ใหม่ โอ้ โอ้โหดีใจเลยเมื่อกี้โอ้ฟังผิด
เราก็ดีนะอ้วนหาแม่พันธุ์ใหม่ก็ดีนะ จะได้ให้เขามา
หาล้อเล่นนะฮะล้อเล่นนะฮะ
บอกพ่อไปหาแม่พันธุ์ใหม่สิลูก
น้ำยาบูดเขาว่าโอ้โห
จริงๆค่ะจริง
อยากได้สี่คน
ไม่มี
ใช่ครับผม
อย่า
คือผม
ไปหาหมอ
ผมผมต้องการอ่าลูกสี่คนครับ ต้องการลูกสี่คนนะฮะ
อย่าลูกอย่า
ถ้าถ้าถ้านับจริงๆลูกคนนี้เป็นลูกคนที่สาม
จริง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 
ไม่มีน้ำยาโอ้โห โอ้โห อ่ะจริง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 เออเอาเต้นเต้น เออเต้นนะฮั่นเต้นนะฮั่น
จริงจริงจริงเอา
ซ่อมซ่อมหยุดเลยไม่ต้องไปลูกไปนอน
แสดงว่ากินของหวาน
ทำแฝดเลยค่ะ อีกสองคนนะคือแฝดไม่ได้ครับผมเพราะว่าแม่บ้านผมเนี่ยเป็นภาวะเสี่ยงแท้งครับ มีลูกยังต้องไปฉีดยาคุมตลอดครับ แม่นวะ ยานะยากันแท้งวะ ต้องไปฉีดยากันแท้งครับไม่งั้นก็จะมีเลือดตกยางออกนะครับ
อันนี้ก็เลือดออกตอนห้าเดือนนะ
พ่อสิงบ่มีน้ำยา
ออกแบบตกบันได เกือบไม่อยู่แต่ดีนะลูกไม่เป็นอะไร
ก็คือ จะเอาจนกว่าให้ได้ให้ได้ลูกสาวครับเอางี้ดีกว่า <laughs> คือจะจะหาลูกสาวเข้าบ้านให้ได้นะครับ
เออเนาะเป็นภารกิจที่น่าทำนะ
โอ้เป็นภารกิจที่น่าทำนะ มีผู้หญิงสักคนเถอะแม่ มีน้องใบบัวไหมลูกเป็นผู้หญิงไหม
แม่ยังไม่พร้อมเลยลูก
ฝากความหวังไว้ที่พี่เสือ โอ้ย
จบเลย
จบเลยครับคนนั้น
ไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ย
อืม ไปไปนอน ฝากความหวังไว้ที่พี่เสือพะนะ
หมดเลยหมดหวัง
โอ้ยนะครับหมดหวังแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะเอาลูกอีกหรือเปล่าครับคนนั้น วู้ นอนนอนลูกนอนนอนนอน
นั่นน่ะเอามามานี่ดิมาเมา บอกเที่ยไม่หรอกเที่ยไม่
ทำไมเอาเยอะจัง อ๋อเป็นครอบครัวใหญ่ครับผม ผมชอบแบบเอ่อ แบบเวลาขึ้นรถอย่างเงี้ยนะฮะ แบบเต็มบ้านน่ะ
เยอะแยะ
เออเยอะแยะ
แค่คนนี้คุณก็เลี้ยงให้โตก่อนเถอะ
เอ่อเสือเออ เสือเขามีลูกหลายคนมากเลยครับแต่ว่าเขาไม่ไม่ยอมเปิดเผย เดี๋ยวไปลองถามกันดูนะฮะ ลูกเขานี่ คือบางคนก็ไม่ออกสื่อนะครับ โอ้ยลูก เอามาเอาลูกนะนี่
โอ้ยเราอาณาจักรแม่พังหมดเลยลูกแม่จะไปซักผ้าแล้วแล้ว
แกงน้อง
อันนี้อันตราย ป้าป้าแม่พาพาไปดูป่ะ กล้ากล้าป่ะ
ว่าพี่เสือน้อย
มามานี่นี่ก้าวก้าว
เสือไม่ตอบหรอกคิดว่าอ่านอย่างเดียว
ครับ มาแล้วแล้ว
พาดพิงระวังโดนปิดช่องผมกลัวเขาฟ้องผมอยู่นะฮะข้อหาหมิ่นประมาท
ก็หาพูดถูกด้วย
อืมข้อหาแบบรู้เรื่อง รู้เรื่องจริงมากเกินไปอะไรประมาณนี้ฮะ ข้อหาแบบว่า
บอกความจริงมากเกินไป
เออบอกความจริงนะฮะ ลูกของพ่อเสือเนี่ยนะครับถ้าไล่มาเนี่ยโอ้โห เยอะมากครับผม อุ้ย
นาน ใจ
ตกลูกตกตก
ก็ดื้อเถอะลูก
มันสิตก
ลูกละ คือสูงค่ะแก ไม่ได้เลยลูก นี่นี่อะไรเนี่ย ฮะ ปั๊บปั๊บ ไหนกระจก ไหนไม่เอาให้ไม่เอาให้ไม่เอาให้
เหมือน ที่บอก ถึงเวลาบัวจะเดินเอง ใช่ครับอยู่เขาไม่เดินเขาวิ่งกันเลยฮะ เขาวิ่งกันเลย
เอาใส่ ไม่เอา
อู้
มันจะล้มเจ็บ
อู้ มันไส้
นี่นี่อันนี้นั่งอ่ะอันนี้นั่งอ่ะ
มันไส้คลิปคุณสิงห์กระทืบเท้า
มาแล้ว
ไปใช้ยุทธ บึงวะ เป็นบาวเนาะเป็นบาวไว้เถอะวะ
จะไปจะนั่งแค่เรื่อง
หึ
โกรธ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 นอนละโกรธโกรธแล้วนอน
โอ้นอนเอานอนโอ
โก้รธ
นอนกับเตา นอนกับเตาบ่ลูก เอานอนเอานอนข้างล่างเด้อแล้วพอนอนข้างเทิง บางหลายจะเอาไปตีวะ
ลุกเลย คือดื้อแท้ลูก
หนุ่มน้อยเสื้อแดง ดื้อแห้งเรื่องดื้อนี่
ยกมาเออเอาเอาลูก
ไปนอน
หมอนมีแต่น้ำลายตัวเอง
นอนดึกครับสามถึงสี่ทุ่มครับ
วันนี้กี่ทุ่มแล้วนี่ โอ้นอนเถอะแม่ยังไม่อาบน้ำเลยอุ้ย จมูกหักเลยลูก
วันนะฮะเอาเสื้อผ้าไปโยนทิ้งในกองขยะ
ทุกอย่างที่แม่พับไว้หายหมด
อืม อ้าวไปเล่นยังเล่นพี่บัวบาน ปิ้ว ปิ้ว โอ้ยเนาะสร้างคนนี่ บึงบึงบึงเห็ด
เอาแลนเอาแลนแลนแลน
อ้าว ถ้าบึงได้สิไปใส่
เอาแลน
อืม
หนูลื้อทุกอย่างเลยลูก เอาตรงๆนะ แม่เหนื่อยแล้วนะ บาดปาก ฮัลโหล ฮัลโหล
ทำเสียงเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยว อยากนอนละอยากนอนละ
น้ำลายที่ไหลเลยแหละ
โอเคครับเดี๋ยว พาเขานอนก่อนดึกแล้ว
สามทุ่มแล้วลูก
ต้องเปิดเพลงนะฮะต้องเปิดเพลงให้เขาเขาถึงจะนอน เปิดเพลงกล่อมเด็ก เอาไลออนสวัสดีแฟนคลับหน่อยเร็ว
อ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนแม่ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้ำลายไหลอ่ะ
เอาทำเหมือนแม่ก่อนทำเหมือนแม่ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับเลยสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
ครับ
ยื้อ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับเร็ว
บ อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งสวยๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รอๆ โอ้ไม่ครับ
โอ้ไม่ไปแล้ว
ครับ ไม่จะไปแจง
โอเคครับผมสวัสดีครับ
มาแล้ว